สบายดีทุกคน มื้อนี้มาพบกับเบายาอีกแล้วเนาะ มื้อนี้เนาะ เบายาสิพาไปหาการแมงขนูนเนาะ หรือว่าแมงจีนูนนั่นแหละเนาะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้เห็นมันบินมาตอม ไอ้หลอดไฟสองตัวสามตัวเนาะ บางทีมันน่าสิออกเนาะเบายาเลยสิพาทุกคนไปหาการเบิ่งเนาะ ไปการเบิ่งนำกันเลยเนาะทุกคนเนาะ ว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะ มาลุ้นนำกันไป นี่แหละเนาะ อุปกรณ์ อุปกรณ์การจีนูนเนาะกาวนี้ไป ใส่มันก็ตกลงมาเนาะตกลงมาถุงยางนี่แหละเนาะ อุปกรณ์เราเฮ็ดแบบง่ายๆนี่แหละเนาะ ไป ไปลุ้นไปชมกัน ว่ามันสิได้บ่ว่าเบายาสิได้บ่ บ่อนไปก็ไกลคักแหละ ไปหาทั่วเบิดแหละบ่อนมันเคยกินเนาะตามต้นพริกไทยตามต้น ไอ้เครือยานางเนาะ อัน ดวงดีก็อาจสิได้ ถ้าดวงบ่ดีก็เบายาก็สิเหี่ยวเนาะมื้อนี้เนาะ ไปไปลุ้น ไปเบิ่งนำกันเลยเนาะ มันก็มักกินตามต้นกล้วยแหละเนาะใบกล้วยเนาะแต่เขามันมักกินเนาะมันกินนู่นตามมันออกหลายๆ ต้นกล้วยแหละ โอ้ อะเดี๋ยวเห็นตัวหนึ่งแล้วทุกคน สองตัว บอยาเห็นสองตัวแล้ว สามตัวเออเห็นสามตัวแล้ว นี่เนาะกินนูนเขา เนาะ เนาะเก็บเลย เอาเป็นนี้เนาะ ต่ำๆเอาก็ยุบเอา จังสิบ่เสียเวลา ถ้าจ่อยห่างเทื่อมันสิบ่ตกใส่เนาะ เนี่ยเนาะ โอ้ตัวที่สองตัวที่สามเนาะเห็นปะ นี่อีกตัวหนึ่งนี่เนาะ นี่ตัวหนึ่งนี่เนาะ มาเอาตัวนี้ก่อน ตกลงมาแล้ว ตัวนี้ดิ ตกให้ไปแล้วเนี่ย อุ้ยได้เลยเนาะ นี่ละนี่ละ ได้มาแล้วสองสามตัวแล้วเนาะ ไปหากันต่ออีก หาเพื่อมันมีให้อีก ก็ถือว่าเริ่มออกเลยเนาะฝนตกหลายมื้อแล้วโอ้นี่เนี่ย ใบนี้มีสามตัวเลยเนาะใบนี้ หนึ่งตัวสองตัวเนาะ สามตัวมา เอาไว้เลยเนาะ ตกตึ๊บ เขย่าตก ตัวนี้ต่ำกว่าจิตบอยายุบเอาเอา ง่าย บางตัวห้าหลังที่เราเห็นเวลาเขาเอา ใบไม้ติ่งอะไรตัวนี้ มันก็น่าจะตกลงมาเองเนาะถ้าใบไม้ติ่ง ตาตัวใดเราเห็นนะ มันตาไวเนี่ยก็ทันมันเนาะถ้ามันตกลงพื้น ถ้าตาบ่ไวก็บ่เห็นมัน ต้นนี้ก็คือสิเบิดส่ำนี้เนาะ ไป ไปหาเบิ่งต้นอื่นกัน เนี่ยต้นนี้ก็ได้อยู่ น่าจะได้พอคั่วอยู่ดอกมื้อนี้ ไปลุยกันต่อ อันนะทุกคน มาพออีกแล้วเนาะจะเป็นแมงขนุน ทองเนาะ แมงขนุนทองแมงขนุนน้อย นี่เนาะ น้อยก็สิได้เก็บแล้วเนาะไป เก็บเห็นหลายตัวอยู่เนาะมากินยอดอันนี้เนาะ นี่ก็ตัวหนึ่งเนาะ นั่นก็ตัวหนึ่ง ต้องพูดเองเนาะตัวหนึ่งเนาะ หลายตัวอยู่อยู่เป็นหมู่เป็นหมู่ก็มี ไปเก็บกันเนาะ ไป บ่อยากที่พาหาเก็บเนาะ ตัวน้อยก็สิเอามือไปเก็บเอาสะสมกันไป นะทุกคน มาพออีกแล้วเนาะบอลหนึ่งเนาะ มีหลายตัวอยู่เนาะ ในใบเดียวนี้เนาะเห็นปะ มีหลายตัวอยู่เนาะ เราจะให้เบิ่งเนาะ นี่นะเห็นปะ มีหลายอยู่ ไปเก็บกันเลย จะได้เบิดเนาะจะบิดนี้ก่อนมาเนาะ โอ้บินไปเบิดเลยทุกคน บินไปเบิดเลย ได้แต่สามสี่ตัวนะ นี่เนาะ ขึ้นมา เก็บหาบ เก็บสิบ เก็บหาเก็บสิบไปเพิ่มไปมันก็สิได้เอง เนาะ โอ้ยตกลงดินกันหลายเนาะ โอ้ ต้นนี้ก็มีดกอยู่ เออบ่แม่นมีดกมีหลาย มีหลายตัวอยู่ แต่เก็บทีละตัวบ่ได้ ใบไม้ตีงก็บินหนีหมดละ อ่าเมื่อได้คันได้หลายก็สิคั่วไปเฮ็ด ไปกินบ่อนเฮ็ดเวียกมื้ออื่นนี่แหละบ่าวยาก็ดิ มื้ออื่นไปเฮ็ดงานไกลขนาดถือข้าวไปกิน เลยต้องหา ไปเฮ็ดกับข้าวถือไปกินเนาะ หมู่ค่อยมีแมงขนูนใหญ่เนาะมีแต่แมง มีแต่แมงขนูนน้อย มีแต่จีนูนตัวน้อย ตัวใหญ่มันทำทันออกหรือว่าจั่งใดบุ เนาะ นี่ทุกคน ต้นนี้เห็นปะ เห็นปะ ไปเก็บกันเลย กระโดนตัวน้อย อย่าบินเด้ออย่าบินเด้อจะคอยเก็บเอาทีละตัว อย่ามันบินไปก่อนเนาะ หุบเลยหุบเลย หุบเลย เนี่ย มีอีกบ่ ไปย้ายบอลอีกกันทุกคน ถือว่าเบิดบอลการแล้วเนาะทุกคนเนาะ มีบอลสิการนี่แหละ การหลายแล้วบอยาย่างเลาะหลายแล้ว แต่บ่มีเนาะบอยาก็สิได้กลับแล้ว ใช้น้อยหนึ่งเนาะนี่แหละ ใช้น้อยหนึ่ง ก็ถือว่าได้คั่วอยู่ ได้คั่วรอบเช้าอยู่เนาะ จังใดก็อย่าลืมเนาะผู้ใดเข้ามาแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้บาวยานี่เนาะ กดกระดิ่งพร้อม เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของบาวยาลงเนาะ วันนี้ก็ได้ส่ำนี้แหละเนาะเอาไว้มื้อหน้าบาวยามากันเดี๋ยวบาวยาสิแก้ตัวใหม่ถ่ายคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งใหม่เนาะ บายคลิปนี้ก็มีส่ำนี้แหละ